สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับ
ั บนะ
ะ
เฮ้ยหลิน
วะ
โบใหญ่ไปเปล่าวะ
ทำไมมึงโบใหญ่วะครั้งที่แล้วมึงดูตอนที่แล้วป่ะ
ดู
โบมึงเล็กนี่
เอ้ยอะไรเนี่ยปกติ ไซส์ปกติ
นะ เวลาเราพูดเปลี่ยนเสียงซิไปเปลี่ยนไง
เป็นเสียงไอ้ยฮัลโหล ว่าไงพี่โบ ยังเปลี่ยนได้เหมือนเดิมยังเสียงยังเปลี่ยนได้เหมือนเดิมเนาะ
จริงๆนี่มันเป็นที่คาดผม
มันไม่ได้เป็นแค่โบอย่างเดียว
โบเก่าไปไหน
หายไปไหนไม่รู้
วันนี้จัดเต็มขนาดนี้พี่บอลเปิดคลิปมาสำหรับ
ใช่
ใช่
ตัวคิดแปลงร่างกลับมาเป็นชาวบ้านแล้ว
เอาวันนี้มีอะไรมาพี่โบต้องเป็นของเกี่ยวกับโคนันแน่ๆเลย
โอ้โหดาบพิฆาตอสูรครับ <laughs> วันนี้มาโอ้โหแต่งขนาดนี้ก็ต้องโคนันสิมาวันนี้ของมาจากอะไรป้าบอล
ญี่ปุ่นอีกแล้วไปดูคลิปเลยมาทุกคนว่าซื้อมายังไง
บอก
มึงไม่ต้องพูดแล้วกูจำได้แล้ว
นี่เราเราช่วงที่เราที่ที่ญี่ปุ่นรัวๆเลยเนี่ย
อืม
ก็กูบอกแล้วไงว่าให้แบบว่าทำเป็นฉากเลยสกรีนเนี่ยเออ
เริ่มมาหลังทำฉากสกรีนอากิฮาบาร่าเลย
แล้วก็นั่งพูดไปเลย
เออมาหลังซื้อซีสกรีนนะอะไรอย่างเงี้ย
เออมันต้องเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะจริง
อ่าวันนี้เรามาเปิดถุงสุ่มนะครับโคนันอ่ามีทั้งหมดสามถุงก็เขาบอกว่าอ่าถุงนี้เนี่ยต้องย้ำอีกทีนึงว่าเป็นถุงสินค้ามือสอง
ไหนมาดู มือสองด้วยเหรออืม
ๆอืม
คือมือสองหมายความว่าคือว่าอาจจะมีการแกะผลิตภัณฑ์มาโชว์
อืมอืม อ๋อ
หรืออาจจะมีการเอาสินค้ามาแบบตัดนู่นตัดนี่ทิ้งอะไรอย่างนี้ซึ่งมัน
อืม
อ๋อ
จะเขาเขาบอกแล้วว่ามันเป็นมือสองนะหรือกับ
โอเค
อืมอืมอืม
สินค้าที่ไม่สภาพไม่สมบูรณ์ซื้อมาราคาเท่าไหร่นะครับ
สี่พันเยน
สี่พันเยน
โอเค สี่พัน เยนนะของข้างในไม่รู้เป็นไรแต่อย่างที่บอกครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราเปิดเรียกว่าของมือสอง
อ่ะ แต่ว่าพี่โบต้องบอกก่อนว่าสินค้าที่เป็นของโคนันเนี่ยค่อนข้างหายากในตลาดนะ
อืม
คือถึงการ์ตูนเนี่ยมันจะดังจริงแต่ว่าสินค้าเนี่ยค่อนข้างหายากทีเดียว
อืม
อืม
เออ
เดี๋ยวเราเปิดถุงแรกก่อนเลยนะครับอันนี้ก็แบบว่าต้องเชือดกันก่อนเลยถุงนี้
อ่ะได้มาจัดมา
เพราะว่าถุงนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นถุงอะไรรู้ป่ะครับ
ถุงอะไร
เป็นแบบทีมงานอยากได้อะก็เลยแบบฝากมากับเรา
อ๋อฝาก โอเค
ก็เลยให้เลือกก่อน
อืม
อ่าได้
อ่าก็นี่เป็นของทีมงานเกลือไม่เกลือมาดูกัน
นี่ เอาไปเลยพลังแห่งโบโคนัน
เอาล่ะเราจะมาเปิดถุงนี้ก่อนขอกันไกลหน่อย
ถือโดนโอ้โหกีบ
โอเคมาส่งมาเลย อ่ะเดี๋ยวเปิดนะ
อุ้ย
อ่ะลองเปิดก่อนแล้วกันเผื่อ
หลับตาหลับตาหลับตาหนึ่งสอง
เฮ้ยอันนี้กล้องนี้เลยแล้วกัน
ตัวนี้คืออะไรครับ
ครับตัวนี้เป็นสายลับสามหน้าเขามีสามตัวตนมีชื่อว่าอามุโรโทรุเป็นพนักงานในร้านโปโลอีกชื่อหนึ่งก็จะเป็นเบอร์เบิลสมาชิกขององค์กรชุดดำและก็ตัวตนจริงๆก็คือฟุรุยะเลเป็นเจ้าหน้าที่สันติบาลของญี่ปุ่นซึ่งส่งไปสืบใน
อืม
นี่นี่มันเป็นเกือบทุกอย่าง
องค์กร
ซ้อนในซ้อนเลยอ่ะ
เลยว่ะ นี่นี่นี่มันเป็นเกือบทุกอย่างเลยนะพี่
จริง
เป็นเป็น
โบ
ๆเป็นทุกอย่าง
ทุกอย่างให้เธอแล้ว โอ้โห
เป็นทุกอย่างจริง
เป็นทุกอย่างจริงๆอ่ะนะก็อันนี้ชิ้นแรกนะครับโอ้โหรายละเอียดดีมากนะครับ
น่ารักมากอะบอกเลย อ่า
โอเคก็คือประมาณเนี้ย figure ประมาณนี้ก็มีแปะมาไว้ว่าพันเยนแล้ว
อ่า
เราไม่รู้อะไรเนาะอ่า
พันเยนถุงเท่าไหร่นะถุงสี่พัน
สี่พัน
พันเยนมา
แต่เขาบอก
แน่นอน
แล้ว
แต่คืองงๆว่าของมือสองมันสองตรงไหนวะ
ไม่ก็อันนี้เนี่ยอ่ามัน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 เปิดมาแล้วไงพี่โบอันนี้คือซีลใหม่ไง
อ๋
อืม
ซีลใหม่แล้วก็ตัว
อ
น่าจะมีแกะมาบ้างแล้วเราก็ไม่ได้เช็คของข้างในเช็คเลยไหม
ขอขออนุญาตดูได้ไหมขอดูหน่อยนะ
นะเปิดดูเลยแล้วกันนะ
อ่าพี่บอลเปิดแล้วกันว่ายังไงบ้างอ่ะ
ญาตนะ
เดี๋ยวพี่เปิดให้ดีกว่ามา
อ่าได้
มันไม่มือสองนะมือหนึ่งชัดๆเลย
มือหนึ่งนะ
ขอเช็คหน่อย
มือหนึ่ง
ไหนขอดูหน่อย
อ่าโอเค
เอาแล้วเขามาใส่ซองให้มันดู
นี่มือหนึ่งยังไม่แก่เลยเนี่ยมือหนึ่งอ่ะบอลไปส่องหน่อย
ใช่ไหม อ่าส่องเหมือนส่องฟ้าเหมือนส่องฟ้าครับมือหนึ่งอยู่นะ
เขาอาจจะใส่
มือหนึ่งมือหนึ่ง
ตรงนี้เนี่ยไม่มีรอยอะไรนะไม่มีรอยแบบว่าเปิดแบบแย่ๆออกมานะไม่ยับอะไรถือว่าโอเคอยู่
เฮ้ยมือหนึ่งมือหนึ่งเลย
ตูดล่ะแกะตูดไปหรือเปล่า
ไม่เลยมือหนึ่งเลยครับมันก็คือหนึ่งอะอะ
แต่ แต่คือเนี้ยบอะคือเนี้ยบอะอ่ะ
สภาพนี้นี่กล่องที่หนึ่งชิ้นที่สองนี่แบบตื่นเต้นมาก
เอาตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
แล้วนะเร็วๆมามา โห
โอ้เฮ้ยคุ้มคุ้มอยู่นะ
ทำเป็นเล่นซองเล็กๆเนี่ยซองละเท่าไหร่อ่ะ
ทำเป็นเล่นมา อ่ะค่อยๆส่งมาแล้วกันเอ้ยเยอะเยอะเยอะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้
ทุกคนเยอะนะ
โห
อ่ะค่อยๆอ่ะ
โห
โอ้โห โอ้โหโหอะไรเนี่ยเต็มไปหมดนี่ใครครับอันนี้
อ่ะนี่ ตัวใหญ่สุด
ไฮบาระเนี่ยไฮบาระ
ไฮบาระนะครับ
อืม
ใช่ไหมอ่ะชุดนี้เลยเนาะ
โอ้โห
ใช่
เออน่ารักดีนี่หมดหรือยังพี่โบ
เฮ้ยบอล ยังมีชิ้นด้วย
อ่างั้นใจเย็นงั้นรอก่อนเฮ้ยอันนี้มันมันไม่มือสองแล้วล่ะโหนี่ใครบ้างนะ
ชิ้นเล็กๆนี่เขาขายอันละสองสามร้อยเยน
อ๋ออันนั้นอากาอิกับเนี่ยอามุโร่
โอ้อ๋อคนนี้เหรอ
ใช่
โอเค
อืม
โอ้นี่โคนันแน่นอนตนนานตนนาน
เนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่มือสองแล้วล่ะตอนแรกนึกว่ามือสองแบบแย่ๆนี่นี่ติดถึงขั้นแบบว่ามันเป็นรอยแบบนี้ก็คือถือว่ามือหนึ่งแล้วล่ะ
โอ้นี่เดี๋ยวโชว์เลยเนาะ
อ่ะ
ปกติมันไม่ไม่ไม่น่าจะแบบว่าติดแนบสนิทขนาดนี้นะนี่ไฮบาระแน่นอนนะ
อืม นี่มีรันชุดนี้ด้วย
อันนี้ใครนะ
นั่นไหน
ฮาโตริเฮจิ
ฮาโตริเฮจิ
โอ้ อันนี้ลานแน่นอนอุ้ยน่ารักอ่ะโอ้นี่ด
อืมี
มาแก๊งตัวปั๊มเลย
ใครวะ
อันนี้เป็นเซระมาซึมิ เป็นน้องสาวของอากาอิ
อืม โอเค
โอ้โห
มีตะลุงคนนี้ด้วยเหรอเป็นตำรวจปะ
อันนี้เป็นเพื่อนร่วมรุ่นของอามุโร่ตอนเรียนตำรวจแต่เขาตายไปแล้ว
โห
โอ้ โห
เขาชื่อดาเตะวาตารุ
เฮ้ย ไอของแบบนี้มันหาได้ด้วยเหรอวะ ไอของแบบนี้หาเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ยไอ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 ตัวประกอบอย่างนี้ไม่มีสินค้าหรอกนะ ใครก็จะทำสินค้าออกมาอ่ะอันนี้คิดนะจอมโจรคิดนะเฮ้ยสวยเฮ้ยอันนี้ดี
อือฮึ
อันนี้พี่ชอบเลย
อืม
อันนี้สวยมาก
นี่แค่ถุงแรกพวกแกก็หวือหวาขนาดนี้เลย
นี่ยังไม่หมดหรือเปล่า
ยังอีกสองถุงเนี่ย
ไม่หมายถึงหมดหมดหรือยังในถุง
ยังไม่หมดถุงเลยเนี่ยยังมีอีกตัว
โอ้ยโคนัน
อ่ะ
นี่ใคร
อันนี้ใครนะครับ
อันนี้คือโอกิยะซึบารุตัวจริงของเขาคืออากาอิที่ปลอมตัวมา
เรื่องนี้มันจะลึกลับซับซ้อนอ่ะโอเคอันนี้คนเดิม อ่านี่
อันนี้ใครนะ
ก็เนี่ยอามูโร่โทรุตัว
อามูโรโทรุ
อ๋อรู้ตัวตัว
ตัวนี้
อ๋อนี่แก หน้าหน้าเขาไม่เหมือนเดิมเลยนะ
เขามีหลายลุค
เขามีนั่นไงที่บอกไงเขามีสามใบหน้าสามลุค
อันนี้อะไรอ่ะบอล
ฮัตโตริเฮจิ
ฮัลโหลคิตตี้อ๋อไม่ใช่
ฮะ
ฮัลโหล
ฮะฮัตโตริฮัตโตริหมวกฮัตโตริเฮจิ
เฮจิเฮจิโอเคเฮจิตัวเฮ้ยอันนี้อันนี้ไม่เลวอันนี้ไม่เลว
ใช่ ใช่ ฮัลโหลคิตตี้เฉย
กูครึ่งเลยเปิดเปิดโคนันได้อารมณ์คิตตี้โอ้ my god ประเทศญี่ปุ่น
นี่นะครับคืออันเนี้ยตรงนี้เฮจินะอันนี้ฮัตโตรินะครับ
เออ
เฮจิฮัตโตรินะครับแล้วก็มีหมวกเขาอยู่เนี่ยถือว่าชอบเลย
เหมือนเขาเอางานจากพวกกาชาปองแล้วก็จากไข่ฟูรุตะมาด้วยนะ
เออ
อืมหลายๆอย่างมา
อืม
อืม
รวมๆกัน
อันเนี้ยกาชาอันนี้น่าจะเป็นตาปั๊มอันนี้เป็นตาปั๊มครับใช่ไหมใช่แหละ
ตรงเนี้ยเอามารวม
ใช่
แต่ไม่รู้ว่าเป็นลายอะไรเนาะแป๊บนึง
ลายเดียวกันครับลายเดียวกับตัวปั๊มเลยแต่ว่าจะเป็นแบบออกเป็นแบบสีเดียวครับเวลาปั๊ม
โอ้ยอย่างนี้ก็เท่นะโอ้โหอันนี้ก็เท่อะ ใช่ป่ะ
ของเยอะมากเลยอ่ะ
ชีจิตอนโตโอ้เยอะมากเลยนี่ใครเนี่ย
อันนี้ก็คืออากาอิชูอิจิเหมือนเดิมคนเดิมอ่ะแต่เขาเปลี่ยนลุคไปนิดหน่อยแค่เปลี่ยนหมวก
จริงนะ
อ๋อเหรอนี่ยังจำกันได้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะไหลผมอะไรอย่างงี้
ไรผม
เออ แล้วนี่ใครครับ
ถามจริงเหรอ
กูรู้แหละแต่กูก็ศึกษาให้เขาพูดออกมาบ้าง อ่าใครใครใครเนี่ยเล่าใครอ่ะ
ไหน
อ่ะโมริรันนะ
โมริรันเนี่ย
มึงเคยดู
เออ
โมริรัน
มึงเคยดูการ์ตูนอันนี้จริงป่ะ
เคยดูเคยดูกูกู
<coughs> พี่โบเคยดูจริงไหม
เคยดูจริงไม่ต้องเรียกมึงไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
แต่ว่ารูปโมริรันรูปนี้สวยนะถ้ามี figure นี่โห happy อ่ะโมริรันเนี่ย โหเนี่ยลายนี้สวยมากเลยเฮจิเนี่ย หมวกโอเคเรียบร้อยอ่ะ
อ่ะนั่นใครอ่ะรู้ป่ะ
อามูโร่อย่างเงี้ย
แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
<laughs> ชื่ออะไรนะ
อากาอิ
อากาอิอันนี้อามูโร่
โอ้โห ก็วนๆกันอยู่แค่เนี้ยนะตัว
คนนี้
อามูโร่รู้สึกว่ามาเยอะเนาะ
ละคร อ่ะบอลที่ว่าจบยังแค่นี้
เอ้ยนี่แค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวสี่พันเอ้ยมันก็เอาขออีกหน่อยนึงไงเพราะไอ้นี่มัน
มาอีก อีกนิดนึงอันนี้มันเป็นเศษ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้ชื่ออะไรนะ
อ่าอันนี้เป็นตัวละครอากาอิชูอิจิครับแต่เป็นลุคตอนสมัยเขาอยู่ในองค์กรเป็นชื่อปลอมว่าโมโรโบชิไดมี code name ว่าอะไร
เดี๋ยวมันเป็นลุคตอนอยู่ในองค์กรเนี่ยเหรอ
ใช่เขาเคยอยู่ในองค์กรแฝงตัวไปก่อน
ไม่ไม่เข้าใจแต่ว่ามันคือมันเขาเก็บผมเหรอ
เขาผมยาวนะจริงๆมันเป็นผมยาวตอนในองค์กรอ่ะดูดีๆข้างหลังผมก็ยาว
เหรอแล้วพอออกจากองค์กรแล้วทำไมเขาปล่อยผมออกมา
เออนี่ไงมีผมนี่ไง
<laughs> ก็เลยรู้
มันมี story
โอเค
อ่ะเล่าสั้นๆหน่อยสิ
ฮะแฟนเขาถูกองค์กรฆ่าตายเขาเลยตัดผมแล้วก็จะมาล้างแค้นองค์กร
โอเค
อ่ะโอเคสั้นจริง ไม่เหมือนพี่โบเลยเล่าทีแม่ง สิบนาทีอะ
เฮ้ยแต่อันนี้คุ้มแล้วนะ แต่ว่าโอเคเขาอันนี้ยอมรับได้ว่าโอเคมันอาจจะเป็นมือสองเพราะว่ามันไม่ได้ซีลมาอย่างดีอะนะ
เราเล่นเราเล่น
อันนี้น่าจะเป็นมือหนึ่งอะแหละเพียงแต่ว่าลักษณะคือมือหนึ่งแต่ว่าเออเวลาเขาจะมาขายเนี่ยไอใบมันหายไม่หายว่ะใบอยู่
อืม ใช่ เอ้า
ใบอยู่ดิ
ก็ดีแล้วสภาพโอเคนะร้อยเปอร์เซ็นต์ให้คือ
เออ
ไม่มีรอยเปิดอะไรมาก
หยุดก่อนเขาบอกของมือสองกูไม่เชื่อแล้วเดี๋ยวนี้
นี่มือหนึ่งนะมือหนึ่งคิดว่ามือหนึ่งอะแต่โอเคแพ็กเกจมันอาจจะแบบมันอาจจะ
ไม่
drop ลงมาสักหน่อยหนึ่งจากของมือหนึ่งปกติอะนะ
อืม โอเคนะก็อันนี้คือถุงที่หนึ่งนะของเมาส์เข้าไป
หมดแล้วใช่ไหม
เอาตรงๆเลยหลังกล้องอ่าพูดจากใจเลยรู้สึกไง happy ไหม
เจ๋งอ่ะ
พันกว่าโอเคนะ
ดี ดี
คือแค่แค่
นี่เลย
ดี
กองนี้ก็คิดว่าได้ติดไม้ติดมือไปเยอะมากเลย
ขนาดเขาบอกว่าดีของเราต้องดีตาม
เออ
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 เอาล่ะโอเคเราจะมาอยู่ถุงของพวกเรากันละถุงที่สอง
มา แกะเลยมา
แกเลย
แกะเลยนะมา
อ่าเปิดมาเลย
ชิ้นที่หนึ่ง
อุ้ย
เขาคือใคร
ใคร ใครอะครับ
ฮะอากาอิชูอิจิ
เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่เป็นตอนถอดหมวก
ตัวเดียวกับ แกหายากมากเลยไออากาอิที่ใส่ชุดว่ายน้ำลุคเนี้ยปกติเขาคุมยันถึงตรงนี้ไม่มีโอกาสได้เห็นซิกแพคเว้ย
เหรอ
นี่ไงอากาอี
ปกติเขาใส่ชุดอย่างนี้จริงๆแล้วก็ใส่หมวกคุมหมดเลยแบบพอเห็นนางลุคอย่างนี้แล้วอุ้ยเซอร์ไพรส์อะผมไม่เคยเห็น
เวอร์หนึ่งจุดห้าด้วยไม่คิดว่าจะเจอของแบบนี้
เฮ้ยมัน มันว้าวไงมันว้าวสำหรับสาวๆแกผู้หญิงที่ดูอยู่ต้องกรี๊ดแบบเฮ้ยอากาอ
ไม่คิด ไม่คิดว่าจะเจอของแบบนี้จริงๆ ไม่คิดว่าจะเจอิของแบบนี้จริง
เฮ้ยเรามาตอนไหนอะ
ๆงานเซกางานคีบ
ฮะ อันนี้เป็นชุดที่เจอกับโคนันครั้งแรกเมื่อสิบปีก่อนที่ชายหาดเป็นปีที่สิบเก้าที่ตอนจอมเวทแห่งคลื่นไปตามดูได้
อ่ะไปมา
โอเค
นี่ครับ
พี่โบมาต่อ
ไปตามดูนะคะสาวๆ
บอลเหนื่อยเหมือนเดิม
เอ้ยนี้มันดูป่องๆขึ้นมาหน่อยวะ
อันนี้รองเท้า
รองเท้าใครครับอันนี้
รองเท้าของยิน
ยินยินแต่ว่าปกติชายชุดดำไม่น่าใส่
ปกติมัน มันไม่ได้ใส่รองเท้าแบบนี้
ไม่ได้ใส่รองเท้านี้นะ
ใช่รองเท้าอย่างนี้เหมือนทรงรองเท้าคนนั้นอะ
อืม
เออใช่เหมือนตรงรองเท้าคนนั้นไม่ได้ใส่รองเท้าอย่างนี้อ่ะมา
อืมต่อไป
อามูอามูโร่ใช่ไหม
ใช่อามูโร่
ใส่ชุดไรเดอร์อะ
อามูโร่ใช่ไหม
อ้าวโมโลเยอะ
ใช่อามูโร่
เออ
อ่ะต่อ
อ่ะเฮจิโอเค
อ่ะพี่บอลเร็วๆเยอะ
อ่ะ
อ่ะมีประมาณไหน
อีจิ
เออนี่
รัน
อ่าอา
ร้าน
อ่ะ
มูโร
รัน
อาโม
อ่าเริ่มจำ
เอ้ย
โล
ได้แล้วตอนเนี้ย
เออ
อ่ะอ่ะอาโมโล
อามูโร่เฮ้ยทำไมมันหนาจังวะ
มันเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ เป็นที่หนีบเป็นที่หนีบเป็นที่
อ๋อหนีบหนีบแบบหนีบหูใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนก็เป็นที่หนีบไว้หนีบของอ่ะเฮ้ยนี่ดี
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้หนาขึ้นมาหน่อย
โอ้โห ตัวละครมีเยอะไม่ใช่เหรอ
เอ้ยตัวนี้มันดัง เป็นสองตัวดังคู่กับเลย
โอเค
อันนี้ใช่ไคโตะปะ
อ่าตัวนี้คือเคียวโกคุมาโคโตะเป็นแฟนของโซโนโกะ
อันนี้ทำเป็นแบบไอ้นี่ด้วยตัวเด็กน้อยด้วย
กินยาไงอะโฟท็อกซิน
กินยา
กินแล้วเด็กกันทุกคนเลย
อันนี้เฮจิใช่ไหม
เฮจิ
โอเค
อ่ะ
เฮจินะครับโหนี่ใครวะ
ชินิจิในชุด costume เนี่ย
ใช่ไหมมันมีติ่งๆตรงนี้ขึ้นมา
อืม อืม
นี่ตาปั๊มนะครับนี่ลาน
น้องสาวเซระมาซึมิอันนี้
โอเค
อืม
อืม
อ่ะนี่
นี่ชินิจิ
อืมอันนี้รัน
เอ้ยนี่อันนี้แบบนี้ได้ร้านด้วยสวยเวอร์เนี่ย
อืมสวย
เหมือนแบบสุ่มๆมาแล้วนะ
อ่ะต่อต่อเร็วอยากรู้ละมาต่อ
อ่ะมาต้องได้ตุ๊กตาแน่ๆเลยที่บอลเดา
เหมือนรู้เลย
เออไป
ตุ๊กตาอะไร
โอ้
หันมาดิ
อ้าวตัวเดิม
อ้าวตุ๊กตาตัวเดิมนี่หว่า
คนละเวอร์ป่ะ เวอร์เดียวกันหมด
วัวเดียวกัน
เหมือนกัน
เหมือนกันเป๊ะเลยนะ
เออตัวแดงเหมือน
เหมือนกันเลยเหมือน
เหมือนกันเหมือนกัน
กัน
กัน
เหมือนกัน
ตัวเดียวกันเลยอ่ะ
โอ้
อ่าของใหม่
เอาไปวาง
รอบนี้มีป้ายอยู่ข้างนอกด้วยอันนั้นป้ายแอบ
อืมนะเหมือนกัน
โอ้ทำไมถึงเขาทำตุ๊กตามาเยอะน่าจะดังมาก
ดังไงก็เป็นเนี่ยสองตัวนี้เป็นตัวที่ฮอตมากเลยในเรื่องโคนัน
ป้ายแอบ โอเคมา
มาต่อ สภาเข้าเนื้อ
เก็บ
บอล
เอามา
เราไม่ซ้ำกับเขาเลยเว้ย
โอเค อ้าว
โอ้โห
เหมือนกันนี่หว่า
เหมือนกันเลย
ไม่ต้องพูดเยอะนะ
อ่ะต่อ โอ้โห
เหมือนเดิมเลยครับก็รู้สึกว่าจะให้มาเป็น pattern เดิมเลยอะ นะตุ๊กตาเลยไหมโชว์สิหรือว่าไม่ต้องโชว์
เอาโชว์เลยแล้วกันนะตุ๊กตาได้ไม่ไม่ไม่ต้องเสียเวลามาก
อ่ะ ได้ รู้รู้อยู่เลยอ่ะรู้เลยอ่ะ
เออ ตัวเดิม
โอเค เฮ้ยนี่นี่นี่เราได้ตัวนี้
โอ้ได้
โอ้มาเป็นเซตเลย
เออมาเป็นเซตเลย
โอ้
เออน่ารัก
นี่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 อุ้ย
เออเฮ้ยแม่
อันนี้แม่
แม่
ใช่ป่ะ
แม่ชินิจิ
ใช่
ใช่แม่ชินิจิเป็นอดีตดาราชื่อดัง
เฮจี คุณคนหลับตาอีกแล้ว
อือฮึ
มูโร่กับ คนหลับโอ้โหแม่งมาเยอะจริงๆเลยอะมูโร่เนี่ยมูโร่มูโร่
เอามูโร่มารวมกันที่มูโร่เลยดีกว่าอ่ะ
อ่ะไปมูโร่มูโร่
เออมูโร่มูโร่
เยอะจริง
สาวคีดขนาดนั้นเลยเหรอ
สองตัวนี้มีประวัตินะพี่โบรู้เปล่า
อุ้ยนี่น่ารักอ่ะ
อามูโรโทรุเนี่ยเขามีที่มาชื่อมาจากอามูโรเร
อ๋อ
กับคนพากย์คนพากย์เขาชื่อฟุริยะโทรุไงมันเลยสลับชื่อกันเป็นอามูโรโทรุกับฟุริยะเร
อ๋อ
อ๋อ
อ่าแล้วตัวอากาอินี่ก็เหมือนกันคนพากย์เขาคือคุณอิเคดะชูอิจิที่พากย์ชาอัตนาโบ
อ่า
แล้วหางสีแดงอ่ะก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่ออากาอิชูอิจิเหมือนกันก็เหมือนเป็นชากับอามูโร่อ่ะเป็น
อืม
ปรับ
คู่ปรับกันอ่ะอ่า
อืม มีหน้าล่ะ
เฮ้ย
ชอบชินิจิอันเนี้ย
ไอ้ลายลายนี้สวยมากเลยรูปใช่ไหมเมื่อกี้ที่ของ โมลิรันมาแล้วแบบอันเนี้ยลายเนี้ยสวยชอบนะ
รัน อืม
art มันทำมาสวยอะ
อันนี้แฟนโซโนโกะ
อ๋อ
อืม
โคโนโกะ อันนี้
ก็ก็ก็หน้าเดียวกัน
เฮ้ย อ้าวคนเดียวกันโอเค
อันเดียวกันใช่
แค่ใส่แว่นไงบอล
มาใหม่ด้วย
ทำเป็นหนังไทยไปได้
ต้นนั้นต้นนั้น
เฮ้ยแต่โคนันเอาจริงๆนะ
ต้นนั้นต้นนั้น
ในสินค้าที่เป็นโคนันน่ะเอามาขายใน Shopee ก็ถือว่ามีความนิยมสูงนะเพราะว่าสินค้าเนี่ยหาหาไม่ค่อยได้นะ
หายาก
หายากสินค้าในเมืองไทยหายากมากที่จะเป็นโคนันแบบว่าเป็นเนี่ยที่เป็น
ใช่
gadget เล็กๆอย่างเงี้ยตอนที่อยู่ใน Shopee ที่เราขายฟุรุตะใช่ไหมที่ขายแยกอ่ะก็ขายได้เรื่อยๆเลยนะ
เออ อืม
เออแบบว่ามีความนิยมอ่ะ
อืม
อ่ะโอเคประมาณนี้เนาะ
โอเคครับ
โอเค
อ่าพี่โบคิดว่ายังไงรอบนี้ถือว่าโอเคไหม
ถ้าถามพี่โบโดยพูดตรงๆนะ
อ่า
ตอนที่เราได้ข้อมูลมาจากคนที่ฝากไปซื้อมานะครับก็เขาบอกว่าเออเฮ้ยอันนี้มันของมือสองนะโบ
อืม
เออจะเอาเหรอมันสุ่มๆมือสองแต่เผอิญเขาบอกเขียนว่าโคนันเราก็เลยบอกเออไม่เป็นไรถือว่าเป็นโคนันแต่จริงๆแล้วอ่ะร้านสุ่มอ่ะเขาบอกเขียนว่ามือสองเนี่ยเยอะมากเราไม่กล้าซื้อนี่เป็นครั้งแรกที่เราซื้อถุงสุ่มที่เป็นมือสองแต่พอแกะออกมาเฮ้ยไม่ใช่มือสองเลยคือของดีมากครั้งต่อไปถ้าเจอคำว่ามือสองไม่เชื่อแล้วต้องลองซื้อมาดูการเปิดครั้งเนี้ยก็คือเป็นเหมือนกับว่าโอเคคำว่าของมือสองญี่ปุ่น
อืม อืมอืม อืม อืม
ก็ไม่ใช่มือสองเสมอไป
อืม
อือฮึ
เราเราเรามาเฮ้ยโอเคของถือว่าใช้ได้แล้วก็มันอาจจะเป็นแค่ตกยุคตกสมัยของเขาแต่ของเราก็เอ้ยเออมันอาจจะดีสำหรับเราอะไรเงี้ยที่เอา
อ่าใช่
อือฮึ
มานะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับติดตามเราได้ที่ไหนครับอีกที่หนึ่ง
ครับ Facebook นะครับ Spirit Channel นะครับ
Facebook ค่ะ
ก็
อ่า
ใช
กิจกรรม่ที่จะครบแสนไลค์นะครับ ก็จะไปโปรโมทอยู่ตรงนู้นนะครับทำกิจเล่นกิจกรรมบน Facebook กันนะครับ
มากดไลค์กันเยอะๆนะ
ครับ
อ่า
ครับลินครับเรามีอะไรครับน้องลิน
TikTok ค่ะ
อ่ะก็ไฮไลท์สนุกสนุกนะครับ ของเราก็จะไปอยู่ที่นู่นนะครับ ตัดน้องหลินตลกตลกนะครับ
มีพี่บอลกับพี่โบด้วยนะคะ
น้องหลินตลกตลกครับ
น้องลินเจ็บตัวไงพี่โบชอบนะประมาณนี้และสิ่งที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe
ติดตามช่องเราด้วยนะครับ
กดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ
และอย่าลืมนะครับคอมเมนต์กันมานะครับว่าคุ้มไม่คุ้มยังไงเขียนมาเลย
ลองดู
นะครับ ลองดูประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันเจอกันตอนหน้าเป็นไรสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย